ค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสวันนี้ <laughs> พี่เพนชำมัลเบอรี่ค่ะ พอดีไปที่สวนใหญ่จะขุดเหง้าไผ่บงหวาน ไปถึงเจอสวนพี่ชายข้างๆกำลังอัดยามันสำปะหลังเลยค่ะโอ้โหแทบเป็นลม <laughs> ปวดหัว ก็เลยได้มาชำมัลเบอรี่ดีกว่าฆ่าเวลา น่าจะ 2-3 วันนะถึงจะกล้าไปแสบจมูกเลยค่ะเนี่ย ก็คงต้องเปลี่ยนสวนไปฝั่งทิศใต้ก่อนไอ้ทิศเหนือก่อนทิศใต้เอาไว้ก่อน ไม่ไหว ยาแรงมากๆเลยค่ะได้กลิ่นแล้วจะเป็นลมเลย บ่นนิดนึง <laughs> ก็วันนี้พี่เพนจะชำมัลเบอรี่นะคะเป็นพันธุ์เชียงใหม่60ค่ะ เนี่ยค่ะพี่เพนจะเลือกกิ่ง ตัวกิ่งพันธุ์นี้อายุ1ปี พี่เพนให้ดู ตัวนี้ค่ะเชียงใหม่60ดูข้อตาเขาสวยมากเลยค่ะข้อตาที่เขาพร้อมจะเกิดเลยค่ะเนี่ยข้อตา1ข้อตา2 3 4เยอะเลยค่ะ ตัดยังไง การตัดชำตัดยังไงพยายามตัดให้ขาดทีเดียวนะคะ ถ้ามีกรรไกรตัดกิ่งก็จะดีมากๆพี่เพนก็จะตัดประมาณ 10-15 เซนเป็นอย่างน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าสั้นไปก็ เกิดชำไม่ติดแต่ว่ามันชำติดง่ายอยู่แล้วค่ะ ถ้าสั้นไปนี้คือโอกาสรอดมันก็ 80% อยู่แล้วค่ะแต่เผื่อไว้สัก15เซนกำลังดีพี่เพนว่านะ10-15 เซนกำลังดีเพราะว่า ถ้าเกิดมันไม่ติดก็มันจะค่อยๆเหี่ยวเหี่ยวมาถึงตรงนี้มันก็ติดอย่างเงี้ยมันก็ ระยะการเหี่ยวมาอย่างเงี้ยมันก็นานเนาะ แต่ถ้ามันปกติมันจะช้ำปุ๊บติดเลยอะค่ะมันง่ายก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรยิ่งหน้าฝนด้วย ก็ปล่อยให้ธรรมชาติดูแลเลยยิ่งพี่เพนด้วยแต่คราวนี้คงจะตั้งใจลดอะค่ะเพราะว่ามีคนสั่งมาพี่เพนขายต้นละ20นะคะ ใครอยากได้ก็ ออเดอร์ไว้เลย ชำเสร็จแล้วก็ขายต้นละ20บาทมัลเบอรี่พันธุ์เชียงใหม่60นะคะ ก็หลังจากที่เราตัดเป็น มีท่อนแบบนี้มาเนาะก็ดูข้อตาค่ะการตัดก็ระวังข้อตา นี่ค่ะข้อตาระวังโดนข้อตาเขาอะค่ะ สมมติว่าพี่เพนจะตัดสัก15เซนเนาะก็ประมาณนี้ ก็ได้แล้วกี่ข้อตาเนี่ยได้แล้ว4ข้อตา นะคะเดี๋ยวพี่เพนเอาใบไม้วางไว้เนี่ยพี่เพนจะตัดประมาณนี้เนาะ นะดูข้อตานะ1 2 3 4 5ยังไงก็เกิดค่ะ5ข้อตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นให้ดู เนี่ยค่ะ ก็ชำสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งไม่ซีเรียสหรอกค่ะชำแช่น้ำยาเร่งรากนิดนึง ก็เนี่ยแหละค่ะชำไว้ เราไปทำอะไรกลับมาก็ทีนี้ก็เตรียมเลยค่ะเตรียมแกลบดำหรือดินก็ได้ค่ะพี่เพนสะดวก พี่เพนคลุกไว้บ้างแล้วค่ะก็สะดวกแกลบดำกับขี้ไก่แกลบแล้วก็ดินปนนิดหน่อยพี่เพนมี วัตถุอยู่แล้ว ก็นี่แหละค่ะ ก็เลย จะทำให้เสร็จภายในวันนี้หลังจากที่เขาฉีดยาเนาะก็เดี๋ยวหาตัดหญ้าตัดอะไรในสวนหลังบ้านก่อนก็ได้ค่ะเพื่อที่จะ ลด การเสี่ยงของเรา <laughs> ลำบากจริงๆค่ะก็เนี่ยค่ะจะประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยว พี่เพน สมมุติว่าตัวนี้พี่เพน อันนี้พี่เพนแช่ไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้แล้วค่ะก็ชำได้แล้วเดี๋ยวพี่เพนก็จะชำให้ดูก็ทิ่มลงไปเลยค่ะไม่มีอะไรมาก ก็หาอะไรมาแย่นิดนึง หาอะไรมาแย่เป็นหลุมนิดนึง แล้วก็เอาท่อนพันธุ์ทิ่มลงไปเลย เนี่ยแค่นี้ค่ะแล้วกดดินให้แน่น อันนี้จะริดใบออกหรือไม่ริดใบก็ไม่มีผลอะไรหรอกค่ะเพราะว่าเขาเป็นอะไรที่เกิดง่ายค่ะ นะคะแค่นี้แหละค่ะเราไปตั้งในแดดร่มรำไรรดน้ำเขานิดหนึ่งก็โอเคแล้วก็เดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะคลิปการชำ มัลเบอรี่พันธุ์เชียงใหม่60ค่ะสำหรับวันนี้พี่เพ็ญก็สวัสดีจ้า